เบื้องต้นเลยนะครับ เราก็คือดูตัวรูปแบบว่าภาพที่เราจะวาดมันเป็นยังไงนะครับ มันมีลักษณะของวัตถุ สองชิ้นที่วางอยู่ข้างๆกัน ชิ้นหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยม ชิ้นหนึ่งเป็นวงกลม ก็เบื้องต้นตัวสี่เหลี่ยมและวงกลม พวกเราน่าจะ เคยเรียนหรือเคยศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรามาเริ่มขึ้นกันเลยนะครับ เบื้องต้นเราก็ดูก่อนว่าฐานของตัวสี่เหลี่ยมมันวางอยู่ต่ำกว่าฐานของตัววงกลมนะฮะ ตัวสี่เหลี่ยมเราก็ สมมุติเรากำหนดเส้นนี้ขึ้นมา ปึ๊บ แล้วทีนี้เราลองมาดูตัวมุมที่อยู่ใกล้เราสุดนะครับ อยู่ตรงไหนเราก็กะติ๊กไว้นะฮะ แล้วก็ดึงเส้นตรงลงมาว่า โอเค มุมนี้ คือเส้นนี้เราจะให้อยู่ใกล้เราสุด แล้วทีนี้เรามาดู ขาสองข้าง ที่มันเป็นองศาเฉียงขึ้นสองข้างตรงนี้นะฮะ ว่ามันประมาณเท่าไหร่เราก็ ลองดูว่าองศา ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดูว่าหัว มุมตรงนี้มันน่าจะอยู่ช่วงสุดตรงนี้ เราก็ขีดเส้น เส้นนี้หายังไงก็คือดูจากเส้น ข้างล่างก็ได้นะครับ มันจะขนานไปด้วยกัน อย่างนี้ฮะ ล่างอย่างนี้ไปก่อน แล้วตัวเส้นด้านบนตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ให้ดูข้างล่าง มันก็จะขนานไปด้วยกัน เบื้องต้นคือเราต้อง ล่างด้วยน้ำหนักเส้นที่เบาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งลงน้ำหนักเข้ม อ่ะทีนี้ เราได้เส้นข้างบนกับข้างล่างแล้ว เรามาดูขอบเขตของตัวด้านขวาของสี่เหลี่ยมตัวนี้ เราจะกำหนดให้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ สมมุติจะให้มันอยู่ประมาณเท่านี้ เส้นนี้นะครับ เส้นขอบ เส้นขอบตรงนี้ กำหนดขึ้นมาแล้วเราลองมาดูซิว่าเส้นนี้เราจะสร้างยังไง เราก็ดูเส้นนี้เป็นหลัก มันจะวิ่งขนานไปด้วยกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูขอบ เส้นด้านซ้ายตรงนี้ มันวิ่งมาปุ๊บสุดประมาณช่วงนี้ เราก็ดึงมันลงมา ประมาณนี้ ดึงลงมา อ่า ทีนี้เราก็มาดูเส้นนี้เพื่อที่จะสร้างเส้นนี้ ดูให้มันขนานกันนะครับ อ่าทีนี้เราเหมือนจะได้รูปสี่เหลี่ยมแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราว่างร่างโครงสร้างอะไรก็แล้วแต่เราควรจะร่างทะลุเข้าไปด้านใน เพื่อที่จะทำให้โครงสร้างนั้นดูแข็งแรงนะฮะเราจะถึงจะสามารถเช็คได้ ว่าโครงสร้างของเราถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นร่างเข้าไปข้างใน จินตนาจินตนาการสแกนเข้าไปด้านในฮะสมมติเส้นฐานด้านหลังเราไม่เห็น วิธีการเดียวกันก็คือให้ดูเส้น พวกนี้เป็นหลัก มันจะขนานไปด้วยกัน เราล่างไปก่อน แล้วเส้นนี้ยังไม่มีก็ดูเส้นนี้ ได้จุดตัดตรงนี้ปุ๊บเราก็ดึงจุดตัดลงมา เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ สี่เหลี่ยมแล้วทีนี้เรามาดูตัววงกลมตัววงกลมฐานของตัววงกลมจะขึ้นมา คือคนละเส้นกับฐานของตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะมุมสี่เหลี่ยมตรงนี้ มันจะอยู่ใกล้เรามากกว่าฐานของวงกลมเพราะฉะนั้นถ้าเราล่างเส้นฐานออกมาอย่างนี้ ของตัวสี่เหลี่ยมวงกลมต้องกระเถิบขึ้นมาหน่อย นี่นะครับเราล่างเส้นไว้ว่าเราจะให้ฐานมันเริ่มจากตรงนี้ ทีนี้เราลองมา วงกลมก็คือสร้างมาจาก รูปทรงของวงกลมเนี่ยมันมาจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเส้นแกน เส้นแกนของวงกลมก่อนนะครับ ทีนี้ลองติ๊กดูว่าเราจะเอาให้มันกว้างประมาณนี้ สองข้างนะครับโดยที่สองข้างซ้ายขวาต้องเท่ากันเหมือนเดิมเพราะว่านี่คือ center center คือตรงกลาง เพราะว่าวงกลมเส้นรัศมีรอบวงมันเท่ากันใช่ไหมครับ อืมเราก็ต้องทำให้มันซ้ายขวาเท่ากัน นะครับเราก็ร่างเส้น ลงมาอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ร่างเส้นนี้ลงมาด้วย แบบนี้ แล้วทีนี้ เราก็ลองมาเช็คอีกทีว่าโอเคอันนี้ หนึ่งส่วนตรงนี้เนี่ย ความกว้างของตรงนี้เราก็เอาดินสอทาบ ปึ๊บ แล้วก็มาวางเป็นแนวตั้ง นี้นะครับคือความกว้างกับความสูงก็ต้องเท่ากันแล้วก็อย่าลืมตรงกลางของ สี่เหลี่ยมเอ้ย วงกลมนี้ด้วยนะครับ ก็คือที่อยู่ด้านในสี่เหลี่ยมนี้แหละ ก็ต้องเท่ากัน center ด้านแนวนอนนะฮะ นี้ ทีนี้เราก็มาเริ่มสร้างโครงสร้างวงกลม จำจำกันได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ทะแยงเส้นนี้ขึ้นมาก่อน นี้ ได้เส้นทะแยงนี้ปุ๊บ แล้วก็วัดด้านใดด้านหนึ่ง เอามาทะแยงปุ๊บ แล้วก็ติ๊ก ทะแยงปุ๊บ แล้วก็ติ๊ก ทะแยงติ๊ก ทะแยงติ๊ก อ่า แล้วเราก็ล่างเส้น เนี่ยมันจะได้ประมาณว่าสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่ แล้วเราก็พอได้ได้แบบนี้แล้วปุ๊บเราก็ค่อยๆมาล่างวงกลมนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราค่อยมาเริ่มเน้นเส้นที่เราจะเอานะครับ คือหาเส้นที่คิดว่ามันกลมที่สุด ก็เน้นขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้นะครับ เน้น เราก็เช็คว่าตรงไหนมันยังดู ไม่กลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม นี่ครับ พอเราได้สองตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บ อ่า เราจะมาเริ่มลงเงากัน เราก็ลบ เส้น ที่เราไม่ใช้ออกนะครับ ลบออกไปหน่อย เส้นด้านในตรงนี้ก็เอาออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเวลาลงน้ำหนัก มันจะมากวน โอเค แค่นี้เราก็ได้รูปสี่เหลี่ยมแล้ววงกลมแล้ว เราก็ทีนี้เรามาดูเรื่องพี่จะอธิบายเรื่องแสงนิดนึงนะครับ ก็คือแสงมันจะมาด้านนี้ แสงเข้าด้านนี้ แสงเข้าด้านนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนมาด้านนี้ปุ๊บ เพราะฉะนั้นตัว น้ำหนักเงาก็เลยมาอยู่ช่วงด้านซ้าย แสงอยู่ด้านขวา ถ้าเราจะแบ่งน้ำหนักเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเห็นง่ายมากที่สุดก็คือ อันนี้สว่างเป็นแสงหนึ่งก็ได้นะครับ สว่างอันนี้ หนึ่ง ทีนี้เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น step ที่สอง คือตรงนี้ สอง step ที่สามคือตรงนี้ สาม เป็นเบากลางเข้มนะครับ วงกลมก็จะคล้ายๆกัน ถ้าสมมุติว่า พี่แบ่งน้ำหนักโซนน้ำหนักให้ดูนะฮะ อันเนี้ยหนึ่ง แต่ทีเนี้ยวงกลมสองจะมาอยู่ช่วงนี้นะครับ สอง สามจะอยู่ช่วงนี้ สาม เพราะฉะนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่แสงมันวิ่งมา แสงมันวิ่งมา เป็นลักษณะลำแสงกว้างๆนะครับ มันจะมีแสงที่ตกลงพื้นแล้วสะท้อนเข้าหาวัตถุตรงนี้ มันก็เลยทำให้ค่าน้ำหนักแทนที่สามจะอยู่ตรงขอบสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็เลยกระเถิบเข้ามาอยู่ช่วงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นเบา เพราะว่า แสงมันตกลงพื้นและสะท้อนเข้าหาวัตถุ นะครับ น้องๆจะเห็นว่าในส่วนตรงเนี้ย ในส่วนตรงเนี้ยของวงกลมอ่ะ เอ๊ะ ทำไมมันดูสว่างแบบ ขึ้นมาวาบหนึ่ง เพราะว่าแสงมันวิ่งมาปุ๊บ มันโดนวัตถุตัวสี่เหลี่ยมนี้ ตัวสี่เหลี่ยมเนี้ยก็เลยสะท้อนเข้าหา ตัววงกลมขอบตรงนี้ ทำให้ตรงนี้เป็นแสงสว่างวาบขึ้นมาอันหนึ่ง นะครับ โอเค พี่จะเริ่มลงน้ำหนักเร็วๆให้ดู เราก็ลงน้ำหนักคุมไปก่อนอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แนะนำน้องๆว่า ให้พยายามลงน้ำหนักให้เกิดเป็นเส้น อย่างนี้นะครับ เกิดเป็นเส้นอย่างนี้ อย่าลง อย่าเพิ่งลงถูอย่างนี้ นะครับ เอาเป็นเส้นก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความเคลียร์ สังเกตนะครับ เงาเข้มจะอยู่ จะมาอยู่แถวนี้ เข้มสุด เราก็เน้นขอบ ขอบวงกลมขึ้นมาหน่อย อย่าให้ขอบมันหายนะครับ พยายามดูเส้นเอาท์ไลน์ด้วยว่า เส้นเอาท์ไลน์ด้านที่อยู่แสงก็เบานะครับ เส้นเอาท์ไลน์ด้านที่อยู่ด้านเงาเนี่ย ก็เข้มขึ้นมาหน่อย อันนี้พี่ลงน้ำหนักเงาคร่าวๆให้ดูนะครับ เราจะไปเร็วหน่อย แต่ว่าเวลาน้องๆลงน้องๆต้องลงให้น้ำหนัก ตัวเส้นเนี่ยมัน smooth แล้วก็เรียงชิดกันให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามเกลี่ยน้ำหนัก ให้มันเข้าหากันให้ได้แบบที่เราลงน้ำหนักเงาเจ็ดช่องนะฮะ จำได้ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้วงกลมพักก่อนแล้วก็เรามาดูตัวสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ง่ายกว่าวงกลมเพราะว่า สี่เหลี่ยมมันเป็นระนาบแบนนะฮะ ซึ่ง ซึ่งมันสังเกตง่าย นี่นะครับ แล้วก็ใส่เส้นตรงนี้หน่อย นี่นะครับ เราก็เน้นขอบเส้นเอาไลน์หน่อย เพราะว่ามันหายไป เน้นมันขึ้นมาหน่อย ให้มันเห็นขอบเขตหน่อยนึง แต่ไม่ต้องเน้นแรงมากครับ เน้นเบาๆ คือให้มันเห็นว่ามันเกิด มันมีเส้นอยู่ตรงนี้ฮะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็มาดู ทีนี้ เมื่อเราได้วัตถุสองอันนี้แล้วปุ๊บ เราก็มาดูค่าน้ำหนักต่างๆ ที่เราควรจะแต่งให้มันดู smooth แต่งให้มันดูโค้งกลมมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะแนะนำก็คือว่าลองสังเกตดีๆนะครับว่าตัว สี่เหลี่ยม ตรงนี้ระนาบเนี้ยมันเป็นโซนด้านมืดใช่ไหมครับ คือระนาบนี้ แต่ถ้าจะเอาเอาละให้ละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือ ในระนาบเนี้ยด้านมืดด้านบนของตรงเนี้ยกับด้านล่างของตรงเนี้ยสังเกตไหมฮะเงา มันจะมีความเข้มแตกต่างกันอยู่หน่อยนึง เพราะว่า เวลาที่แสงมันวิ่งมาปุ๊บมันลงพื้นปุ๊บมันสะท้อนก็หาตรงนี้ ทำให้บริเวณด้านเนี้ยกับด้านเนี้ยมีน้ำหนักไม่เท่ากัน เพราะว่าด้านเนี้ยมันอยู่ใกล้พื้นมากกว่า มันทำให้แสงเนี่ยเข้ามาได้เร็ว ทำให้เกิดน้ำหนักที่อ่อนกว่าด้านบนนิดนึง เพราะว่าด้านบนตรงเนี้ย มันอยู่สูง มันอยู่ไกลกว่าด้านล่าง มันก็เลยทำให้โดนแสงไม่เท่าด้านล่าง เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้ด้านบนเข้มกว่านิดหนึ่ง เนี่ยฮะ ลองสังเกตดู นะครับ ด้านสี่เหลี่ยมด้านบนนี้ก็จะเหมือนกัน แสงวิ่งมาด้านนี้ฟืบ พื้นที่ตรงเนี้ยรับแสงได้มากกว่า แต่พื้นที่ตรงเนี้ยเพิ่งจะรับแสง ทำให้พื้นที่ซ้ายและขวาตรงเนี้ย มีค่าน้ำหนักที่แตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะลงน้ำหนักตรงนี้ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับอืม โอเค พี่เขียนเร็วๆให้ดูนะครับ แล้วก็ทีนี้สมมุติว่าน้องๆลงมาละ โอเค ภาพมันออกมาเริ่มมีมิติ เริ่มมี ปริมาตรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทำ เงา ด้วยนะครับ ถ้าแสงมาด้านนี้เงาก็ต้องอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ เงาจะออกมาจากฐาน นะครับ เราอย่าไปล่าง เราอย่าไปล่างแรงมากนะฮะ เส้นเงา เหมือนเส้นล่างเบาๆเฉยๆ เพื่อที่จะรู้ขอบเขตว่าเราควรจะลงน้ำหนักเงาเนี่ย อยู่ตรงไปไปถึงตรงไหนบ้างนะครับ สมมุติว่าเนี่ยมันหายไปแล้วเส้น เราก็ต้องเน้นขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันจมไปกับเงา อันนี้พี่มาสาธิตวิธีการขึ้นแล้วก็การลงน้ำหนักเงาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ หวังว่าน้องๆจะ กลับไปทำได้แล้วก็ สามารถที่จะสร้างน้ำหนักสร้างปริมาตรให้กับวัตถุทั้งสองชิ้นนี้ได้นะครับ